เอ้ย เอาสวัสดีครับวันนี้อีสานไทเลยครับผม <laughs> ฝนตกแห่งจังครับวันนี้ตกทั่วประเทศนะว่ามันแม่นนะ มื้อนี้ได้แนวกินมาครับ ก้อยดิบ นะ นี่ครับผมก้อยลอยเลือดครับ สูตรอีสานไทเลย ฮะอุ่นทิพข้าวมากินนำกันเด้อ อย่าให้พลาดเด้ออย่าให้พลาดเด้อมื้อนี้ ซิมมาแล้วครับซิมมาแล้ว เดี๋ยวติบข้าวมานำเด้อครับปุ้มติบข้าวมันมาเด้อ นึ่งข้าวใหม่ๆเด้อครับ มาเด้อครับพี่น้อง ภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ ทั่วประเทศไทยครับผมแล้วก็นอกประเทศต่างประเทศ โรนัลโดเมสซี่มาเด้อ กินเป็นบ่ฮึ่งไหมล่ะ มาเด้อครับอุ้ย ฮ้อนฮ้อน เอาบ่หวักที่เข้ากันครับพี่น้อง เอามาครับ ฟันเข้าฮ้อน อุ้ยเห็นบ่ครับไข่เข้าอ่ะ จำเปลงไปเบิ่ง อ่ะ แซ่บครับมึงนะ มีตัดหญ้าหมาครับ เนี่ย ผักกระถินครับผม ซอยดับกินปักครับ เหลือแต่กินกระถินเหมือนเดิม รอเข้าดีๆ เหลี่ยมเข้าน้ำมือ รสมันดีๆนะครับ นี่ ปึ๊บ พริก1 เม็ด มา ฝนตกครับ ซัดใส่บ้านจุนา แซ่บครับผ่าน เฮ็ดเองย้องจะคล่องเอง เฮ็ดเองแซ่บเอง ข้าวฮ้อนๆนึ่งใหม่ๆ สดปะน้ำต้มเนี่ย เหรอ กระเทียมใส่พร้อมครับ ตีขึ้นกกหูเลย เผ็ดเหรอครับ จะได้ไว้ซื้อมะแตงมา ตับ เบิ้ง หูยไอ้เขาพี่น้อง พริก ไงปึ๊บ พริกใส่ มาครับผม โอ้โอ้ ครับ ผมตับเลยครับ ช่วงนี้นั้นอยู่เมืองเลยก็เห็ดโคนกำลังออกเด้อครับ ไม่รู้ว่า จังหวัดอื่นเนาะก็ เห็ดโคนข้าวยาวๆนะครับผม นี่ออกขักจากแม่ได้มาคุนึงครับผม ออกอยู่น้ำโพนน้ำส้นยาง คักครับ นี่มากิน ก้อยเลือดกันต่อห้องก็ได้ บู แซ่บกระดอกกระเดีย อื้อหือ อื้อหือ ครั้งนี้ก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับเพราะว่า ไปส่งของให้ลูกค้าเพิ่น สั่งปืน มีหมาครับปืนหนังสติ๊กครับผม ผมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วก็ได้แพ็คของได้ลองวิดีโอใส่น้ำพร้อมเอ้าสดต่อครับ อืม อืม โอ้ย หวานช่วยๆ อื้อหือ นี่มะถั่วมะเขือปลูกเองครับนะ อื้อหือ อื้อหือ เอา อือหือ โอ้ ผักขนาดโอ้ปัดฟอนลำเลยพี่น้องเลย เป็นการเฮ็ดกับข้าวให้ติดกันเด้อครับนี่ มา อืม พูดใส่ดีๆครับ โอ้ อิ่มแล้วครับผมเอ้า อีสานไทเลยก็ขอบคุณ เด้อครับผมคนที่มากดไลค์กดแชร์คนที่กดติดตามครับผมเมื่อหน้าคลิปใหม่ๆ พอกันครับผม สวัสดีครับ